ไหว้พระที่จังหวัดใกล้ๆกันหน่อยค่ะสมุทรสาครค่ะจะพาไปขอพรตอนนี้ใครอยากจะทําอะไรสําเร็จใครมีปัญหาอุปสรรคชีวิตหันหน้าเข้าวัดทดําจิตใจให้สงบหลวงพ่อสําเร็จค่ะวัดนี้นะคือชาวบ้านนิยมไปขอพรกันมากเลยค่ะอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครศาลเจ้าพ่อสําเร็จ เขาบอกอย่างนี้ถ้าได้เดินทางมากราบขอ, museums, ขอพรแล้วเนี่ยความเชื่อของชาวบ้านก็คือจะมีโชคมีชัยชนะอุปสรรคทุกประการจนเป็นที่กล่าวขานเล่าต่อตกันว่าถ้าเกิดช่วงไหนชีวิตติดขัดไม่สมหวังเรื่องใดก็แล้วแต่ให้มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเจไทยเอ็กตัวกลับไปก็จะสบายใจเรื่องร้ายกลายเป็นดีชาวบ้านในย่านนี้ให้การเคารพองค์หลวงพ่อสำเร็จมานานกว่าร้อยปีแล้วนะคะ การกราบสัการะเนี่ยคือสมมุติว่ากราบเรียบร้อยละขอพรอะไรเรียบร้อยละอธิษฐานเรียบร้อยละต้องมาเจิมน้าผากกับองค์หลวงพ่อสําเร็จเขาว่าอย่างนี้นะคะก็คือก่อนให้หลวงพ่อสําเร็จเจิมน้าผากต้องตั้งจิตอธิษฐานตั้งน้ำโมสามจบอธิษฐานขอพรได้หนึ่งขอ้อหลังจากนั้นก็จะไปให้หลวงพ่อเจิมน้าผาเขาจะมีวิธีการของเขานะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้เปิดให้ประชาชนได้คะนี่นี่นี่เอาเราก็เอาเดินเหมือนจะเหมือนเหมือนเหมือนหลวงพ่อทันใจประมาณนี้นี่อธิษฐานตั้งจิตให้ดีและเอาน้าผักไปแตะกับนิ้วขององค์หลวงพ่อนะคะ